ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาบ้านดีๆ ย่านติวานนท์แล้วไม่ได้ดูคลิปนี้ ถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ยุ้ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ Pleno ติวานนท์ค่ะ โครงการพรีเมียมทาวน์โฮมและบ้านแฝดจาก AP ไทย ซึ่งโครงการนี้นะคะเขามีบ้านนะคะไม่มากไม่น้อยค่ะ อยู่ที่ 498 ยูนิตเท่านั้นเอง แถมยังอยู่ติดกับถนนติวานนท์ด้วยการเดินทางสะดวกสบายมากๆล้อมรอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยทีเดียวละค่ะ แถมภายในโครงการนะคะยังมีความร่มรื่นอีกด้วย ถือว่าเป็นพื้นที่แห่งความสุขของทุกคนในครอบครัวได้อย่างลงตัวเลยละค่ะ ตามคอนเซปต์ของเขาเลย Live Together พื้นที่แห่งความสุข มีการผสมผสานทุกกิจกรรม รองรับช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันกับครอบครัวได้อย่างลงตัว และก็มีความร่มรื่นสุดๆเลย เรื่อง location นะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าโครงการนี้เขาอยู่ติดกับถนนติวานนท์เลย สามารถขึ้นลงทางด่วนได้ทั้งทางด่วนบางพูแล้วก็ทางด่วนศรีสมานด้วย ซึ่งเดินทางไปไม่เกิน 10 นาทีค่ะ อีกทั้งยังเชื่อมต่อถนนสำคัญ เช่นถนนราชพฤกษ์ ถนนแจ้งวัฒนะ และถนนรังสิตปทุมธานี แถมเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีรังสิตเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง หรือถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด หรือต่างประเทศก็ยังใกล้กับสนามบินดอนเมืองอีกด้วยล่ะค่ะ สามารถเดินทางไปกลับได้อย่างรวดเร็วทำให้เราไม่เหนื่อยในเรื่องของการเดินทาง และมีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ ส่วนความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตที่นี่อยู่ห่างจาก community mall ศูนย์รวมของกินของใช้ The Nine Center ติวานนท์ไปเพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้นเอง และยังอยู่ใกล้กับตลาดฐานเพชรปทุม ตลาดนกฮูก โรบินสันศรีสมาน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และยังใกล้สถานศึกษา โรงพยาบาลชั้นนำ อาทิ โรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอส โรงพยาบาลปทุมธานี โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี โรงเรียนสวนกุหลาบนนท์ และมหาวิทยาลัยรังสิต ที่สำคัญยังอยู่ใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่ อย่างสวนอุตสาหกรรมบางกะดีเพียง 350 เมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่อยู่ใน location ที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำงานย่านนี้ ที่จะได้ใช้ชีวิตแบบ Work Life Balance อย่างสมบูรณ์แบบและลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ตัวโครงการตั้งอยู่ติดกับถนนติวานนท์เลย ซึ่งหาง่ายมากๆ ถนนเข้าออกโครงการก็ค่อนข้างที่จะกว้าง เลี้ยวเข้ามาก็เจอกับซุ้มประตูที่มีป้อมรปภ.อยู่ตรงกลาง แบ่งทางเข้าออกไว้ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ กั้นด้วยไม้กระดกโดยมีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีกล้อง CCTV บันทึกทุกการเคลื่อนไหว อีกทั้งยังใช้ระบบคัดสรรซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยอย่างเหนือชั้น จัดการผู้มาเยือนได้อย่างสะดวกสบาย ต้อนรับแขกได้โดยไม่ต้องใช้ตราประทับ และยังใช้โหมดเพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกบ้านได้อีกด้วยค่ะ ก้าวแรกที่ยุ้ยเดินเข้ามาภายในโครงการนะคะ ก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นเลย เพราะว่าโครงการค่ะเขาอยากจะให้ลูกบ้านเนี่ยได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ก็เลยได้มีการปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ แล้วก็สวนหย่อมค่ะ ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโครงการ ถือว่าร่มรื่นและก็น่าอยู่มากจริง ๆ ค่ะภายในสวนนะคะยังมีสนามบาสที่สามารถออกกำลังกายได้แบบว่าจริงจังเลย แล้วก็ยังมีนะคะสนามเด็กเล่นของเด็กๆ ที่เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะมานะคะเล่นปีนป่ายกันได้อย่างสนุกสนานเลยค่ะ แถมยังมีนะคะโซน jogging track เบาๆ เอาไว้ให้เดินออกกำลังกายได้ทุกวันเลย ใครอยากจะมายืดเส้นยืดสายก็มายืดเส้นยืดสายได้ทุกวันเลยละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะยุ้ยก็ยืนอยู่ที่คลับเฮาส์ของโครงการค่ะ ซึ่งที่บริเวณคลับเฮาส์เขาก็จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือที่มีการนะคะแบ่งความลึกระหว่างเด็กและก็ผู้ใหญ่ แถมยังมีโซนกั้นนะคะของเด็กเพื่อความปลอดภัยด้วย แล้วก็ยังมีห้องฟิตเนสค่ะที่มีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยแบบครบครันเลย แถมกระจกเป็นกระจกใสนะคะที่สามารถ take view ได้อีกด้วยล่ะค่ะ โครงการ Pleno ติวานนท์นะคะเขามีแบบบ้านให้ได้เลือกด้วยกัน2แบบด้วยกันค่ะ ก็คือจะเป็นแบบ e-space นะคะ ซึ่ง e-space นี่ก็จะเป็นทาวน์โฮมแล้วก็อีกหนึ่งแบบค่ะก็จะเป็น Terramo ซึ่งนะคะ Terramo จะเป็นบ้านแฝดและข้อดีของบ้านแฝดโครงการนี้เนี่ยคือตัวบ้านเขาจะไม่ติดกับเพื่อนบ้านเลย ดังนั้นเนี่ยจะให้ความเป็นส่วนตัวสูงมาก แถมบริเวณรอบข้างของบ้านยังมีพื้นที่เหลือ เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนหย่อม หรือว่าทำเป็นมุมนั่งเล่นได้ด้วยล่ะค่ะ และวันนี้ยุ้ยจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมแบบบ้าน e-space กัน ซึ่งเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ หน้ากว้างของเขานะคะอยู่ที่ 5.5 เมตรเลย ถือว่ากว้างมากๆ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 106 ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านแบบนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้องน้ำ และยังแถมจอดรถหน้าบ้านได้ถึง 2 คันด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม หน้าบ้านนะคะยังสอดรับกับทิศทางลมนะคะทำให้บ้านเนี่ยรับลมแล้วก็เลี่ยงแสงแดดทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้ดีมากๆ แถมยังจะช่วยประหยัดพลังงานได้อีกด้วยค่ะและตอนนี้ยุ้ยอยากจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมภาพบรรยากาศทางด้านในกันแล้วอ่ะเดี๋ยวตามยุ้ยไปดูด้านในกันเลยดีกว่าไปเลยค่ะ ว้าวคุณผู้ชมคะภายในบ้านของเขากว้างมาก ดูโปร่งมากเลย คือเข้ามาแล้วรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึงความโปร่งโล่งแล้วก็สบายจริงๆค่ะ เพราะว่าโครงการเขาได้เลือกใช้เป็นนะคะ ประตูบานกระจกขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ยังเลือกใช้เป็นกระจกสีเขียวตัดแสงด้วย จะสามารถสะท้อนนะคะ ความร้อนออกจากตัวบ้านทำให้บ้านเย็นสบายเลยละค่ะ แถมนะคะที่ทำให้ดูแบบว่าเหมือนกว้างแล้วก็โปร่งมากยิ่งขึ้นอีกอย่างก็คือพื้นนะคะถึงเพดานเนี่ยคือเขามีความสูงอยู่ที่ 2.6 เมตรค่ะ ดังนั้นนะคะบวกกับกระจกบานใหญ่แบบนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้แบบโปร่งโล่งแล้วก็สบายสุดๆไปเลยล่ะ ส่วนบริเวณนะคะโซนนี้ก็คือโซน living area ซึ่งโซนนี้เนี่ยคือเป็นโซนนั่งเล่นนั่งพักผ่อนเป็นมุมสำหรับทำกิจกรรมของทุกคนในครอบครัวเลยอะ่ะแล้วก็มุมนี้พื้นที่เขาเห็นไหมคะ ระยะกว้างมากเหลือแบบสบายๆ วางโซฟานะคะจะเป็น L shape U shape ได้หมดเลยค่ะ นั่งได้ประมาณ 4-5 ที่นั่งได้ แล้วก็ยังมีระยะเดินนะคะ ไปจนถึงช่วงของทีวีเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลย และทีวีนะคะเราสามารถที่จะโหติดได้เป็นแบบเครื่องเป็นจอใหญ่ ๆ ได้เลยล่ะค่ะ มองแบบระยะสายตาเนี่ยกำลังดีเลยล่ะค่ะ แล้วก็โซน living เชื่อมต่อกันกับโซน dining นี่ก็คือโซน dining นะคะ dining ของที่นี่เนี่ยก็จะนั่งได้ประมาณ 5-6 ที่นั่งเลยคุณผู้ชมดูสิเขาตกแต่งได้แบบโอ้น่ารักมากเลยนะ ด้านในก็ทำเป็นแบบว่าโซฟานั่งเก๋ๆเหมือนแบบมุมคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เลือกเป็นบ้านที่มันเป็นแบบเหมือนแปลงมุมเนี่ยเขาก็จะมีนะคะเป็นบานกระจกค่ะที่อยู่บริเวณทางด้านข้าง เราสามารถที่จะเปิดนะคะประตูกระจกออกไปเชื่อมต่อกับพื้นที่สวนได้ด้วยอ่ะกินข้าวไป ชมวิวสวนไปโอ้โห ฟินสุดๆไปเลยละค่ะ แล้วก็นะคะยังมีครัวที่อยู่บริเวณทางด้านหลังอีกนะ เดี๋ยวยุ้ยพาไปดูโซนครัวกันดีกว่าไปดูเลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ครัวของเขาหรูหรากว้างใหญ่มากๆเลยอะชอบจังเลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบทำอาหารชอบทำครัวนะคะยุ้ยบอกเลยว่าครัวนี้คือสวรรค์ของคนรักการทำอาหารจริงๆ พื้นที่เขาเยอะมากอ่ะ อันนี้คือเป็นบ้านตัวอย่างนะคะที่ให้ดูในเรื่องของการออกแบบตกแต่ง แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าครัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ บ้านตัวอย่างเขาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแปลงพิเศษ ก็จะมีแบบว่าที่ดินที่แบบว่ามากใหญ่เป็นพิเศษไซส์พิเศษเลย ก็จะได้ครัวยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยแหละค่ะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะโอ้โหดูสิคะยาวเลยทำเป็นตัว L มีซิงค์ล้างจานแล้วก็นี่ค่ะ โครงการเขาจะทำเป็นกระจกนะคะ เราสามารถที่จะเปิดนะคะ เพื่อที่จะแบบระบายอากาศออกไปได้ด้วย และยุ้ยชอบจังเลยอะตรงเนี้ย มุมโปรดเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งทานผลไม้กันอันนี้ก็จะเป็น island นะคะที่เอาไว้เป็นพื้นที่สำหรับจัดเตรียมอาหารหรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่แบบนั่งทานอาหารหรือว่านั่งแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็มีพื้นที่เยอะมากจริงโหเดินไม่ทั่วเลยค่ะเนี่ยต้องเดินอ้อมมาเลยตรงนี้ยังมีพื้นที่ที่วางเป็นตู้เย็นไซส์ขนาดใหญ่ได้อีกใหญ่มากใหญ่จริงๆนะคะคุณผู้ชมว้าวชอบจังเลยอะแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างมีนะคะเครื่องซักผ้าแล้วก็ทำเป็นชั้นวางของสำหรับวางพวกแชมพูหรือว่าเป็นแบบว่าผงซักฟอกอะไรเงี้ยตรงนี้ได้เลยค่ะนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ทางด้านหลังบ้านที่เราสามารถที่จะเนรมิตเป็นพื้นที่ครัวขนาดใหญ่และเป็นพื้นที่นั่งเล่นเป็นพื้นที่สำหรับซักล้างได้หมดเลยค่ะอ๋อแล้วก็ชั้นล่างนะคะเขายังมีห้องน้ำด้วยนะเดี๋ยวยุพามาดูห้องน้ำชั้นล่างดีกว่านี่คือนะคะภาพบรรยากาศของห้องน้ำชั้นล่างค่ะคุณผู้ชมซึ่งห้องน้ำชั้นล่างของเขาเนี่ยจะมีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้แบบชัดเจนเลยอะสุขภัณฑ์ที่ใช้ก็คุณภาพดีนะคะแบรนด์ชั้นนำเลยค่ะ คุณผู้ชมคะนี่แค่บริเวณพื้นที่ทางด้านล่างชั้นล่างเท่านั้นนะคะยังจัดเต็มขนาดนี้เลยอะชั้นบนจะเป็นยังไงไปดูชั้นบนกันต่อเลยดีกว่าค่ะ และบริเวณพื้นที่ชั้น 2 นะคะก็จะมีฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์แล้วก็ 1 ห้องน้ำด้วยแต่เดี๋ยวยุ้ยจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมห้องไฮไลท์กันก่อนนั่นก็คือห้อง Master Bedroom มาดูเลยค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะห้อง Master Bedroom ของเขานะคะกว้างมากๆเลยสามารถที่จะวางเตียงค่ะเป็นเตียง King Size ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือบริเวณด้านข้างเตียงเนี่ย2จุดเลยเพราะฉะนั้นก็วางเป็นโต๊ะข้างเตียงเอาไว้แบบวางของอุปกรณ์ต่างๆได้เลยค่ะแล้วก็พอเข้ามาในห้องนี้แล้วนะคะยุ้ยรู้สึกถึงความโปร่งมากๆเนื่องจากว่าโครงการออกแบบเป็นกระจกบานใหญ่ดูสิคะใหญ่จริงๆเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงด้วยอ่ะบานใหญ่มากเราสามารถที่จะเปิดนะคะ take view รับลมได้อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะสำหรับกระจกค่ะแล้วก็จะมีกระจกอีกจุดหนึ่งเนาะที่สามารถที่จะเปิดรับลมได้ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะออกแบบตกแต่งห้องกั้นเป็นโซนอาจจะเป็นโซน walk-in closet นะตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดรับลมแล้วก็รับแสงแดดได้ก็จะทำให้ดูไม่อึดอัดแล้วก็ไม่ทึบด้วยแถมนะคะยังมีพื้นที่ที่เราสามารถที่จะ built in ทำเป็นตู้เก็บของหรือว่าเป็นตู้เสื้อผ้าได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะห้องนี้กว้างมากๆแถมนะคะ floor to ceiling ของห้องนี้ชั้น 2 เนี่ยจะอยู่ที่ 2.7 เมตรเลยละค่ะ ถือว่ากว้างและก็คุ้มค่าทีเดียว นี่แค่ห้องไฮไลท์นะคะ ห้อง Master Bedroom เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องนอนที่ 2 กันต่อดีกว่า ออกไปดูด้านนอกกันเลยค่ะ นี่ก็คือห้องนอน 2 นะคะ ห้องนอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะให้เป็นห้องนอนลูกๆ ห้องนอนน้องๆก็ได้เนาะ หรือว่าจะเป็นห้องนอนสำหรับแบบแขกที่จะมาเยือนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งสามารถวางเตียงนะที่นอนได้ 3.5 ฟุตค่ะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือด้วยอะตรงนี้ ซึ่งพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ จะแบบยาวจรดเพดานก็ได้เลย แล้วก็ทำเป็นกระจกโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แบบนี้เพื่อที่จะแต่งหน้าแต่งตัว หรือว่าทำงานนะคะ บริเวณโต๊ะตรงนี้ก็ได้ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะห้องนี้เนี่ยเขายังมีเป็นกำแพงที่กำแพงของโครงการได้เลือกใช้คือจะเป็น flexible wall เนี่ยเราสามารถที่จะทุบขยับขยายในอนาคตได้ ถ้าเกิดว่ากรณีวันหนึ่งเราอยากที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าตกแต่งบ้านใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องแบบไปหาที่อยู่ใหม่ไงเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ นี่ก็คือห้องนอนที่ 2 นะ แต่ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องกันค่ะ นี่คือห้องอเนกประสงค์นะคะคุณผู้ชมค่ะ ห้องอเนกประสงค์ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วโครงการออกแบบไว้ก็คือจะเป็นห้องนั่งเล่นไงเป็นมุมสงบของบ้าน เอาไว้นั่งอ่านหนังสือนั่งดูดวงก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะห้องนี้นะคะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่น ห้อง work from home ทำงาน หรือว่าจะเป็นห้องนะคะอ่านหนังสือห้องเล่นเกม entertainment หรือว่าใครอยากที่จะทำเป็นห้องแบบ walk in closet แบบเก็บของได้แบบเยอะๆเลย ก็สามารถที่จะเนรมิตได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วห้องนี้นะคะยังมีกระจกสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ ให้แสงสว่างเข้ามาได้แบบเต็มที่รับลมได้แบบเต็มๆเลย ซึ่งนะคะบ้านแปลงนี้เนี่ยคือจะเป็นแปลงมุมดังนั้นก็จะมีกระจกนะคะ ฝั่งทางด้านข้างด้วย ดีมากๆเลยอะค่ะคุณผู้ชม นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งห้องที่ยุ้ยพาคุณผู้ชมมาชมกันนั่นก็คือห้องอเนกประสงค์ค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องน้ำชั้น 2 ที่ใช้ร่วมกันค่ะ ซึ่งห้องน้ำชั้น 2 เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยชั้นนำด้วยการจัดวางระยะสุขภัณฑ์ก็แบบลงตัวสุดๆทำให้ห้องน้ำนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่อึดอัดเลย แถมยังมีช่องระบายอากาศให้ด้วยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมกับทาวน์โฮมที่ยุ้ยพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมกันในวันนี้ยุ้ยว่าโครงการนี้เนี่ยบ้านเขานะคะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆเลยเหมาะมากเลยค่ะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นหรือว่านะคะครอบครัวคนรุ่นใหม่ค่ะที่อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวมีความเป็นสัดส่วนและสามารถที่จะรองรับสำหรับสมาชิกที่เพิ่มขึ้นในอนาคตได้ด้วยค่ะซึ่งที่นี่ก็เป็นโครงการที่แบบบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆจริงๆค่ะและเขานะคะก็ยังมีพื้นที่เนี่ยที่สามารถที่จะขยับขยายปรับเปลี่ยนได้มากกว่าด้วยถือว่าเป็นข้อดีเลยนะถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะมีการปรับปรุงบ้านใช่ไหมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาหรือว่าดูที่อยู่อาศัยใหม่เลยละค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากจะอยู่ที่เนี่ยแต่ว่ากลัวพื้นที่นะคะจะไม่เพียงพอจริงๆโครงการนี้เนี่ยคือเขามีให้เลือกนะคะทั้งทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดด้วยซึ่งก็มีนะคะพื้นที่ดินเนี่ยอยู่ที่เริ่มต้น 17.5 ถึง 39.5 ตารางวาเลยค่ะก็สามารถที่จะเลือกตามความเหมาะสมกับเราได้เลยนะคะและราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 2.49 ล้านบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่มีเงินเดือนสัก 20,000 ถึง 30,000 บาทเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นกู้ได้แบบสบายๆเลยละค่ะและในปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ยังมีโปรโมชั่นด้วยสำหรับใครที่อยากจะอยู่ที่นี่อยากจะได้บ้านที่นี่นะคะเขามีแคมเปญ Pleno ไม่ต้องจ่ายก็ได้บ้านแถมยังได้นะคะรับเป็น Welcome Home Package ด้วยค่ะมูลค่าสูงสุดถึง 300,000 บาทเลยไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะค่าทำสัญญาต่างๆมีนะคะเครื่องปรับอากาศก็ฟรีด้วยและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโครงการบ้านอยู่บริเวณย่านติวานนท์ค่ะก็ขอฝากโครงการ Pleno ติวานนท์เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยฟังก์ชันดีจริงๆครบเลยทีเดียวสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบแล้วก็ยังมีความร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยทีเดียวด้วยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะ walk in เข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาเยี่ยมชมได้เลยวันธรรมดาค่ะก็สามารถเข้ามาได้ในช่วงเวลา 9:30 นถึง 18 นาฬิกาส่วนวันเสาร์อาทิตย์เข้ามาได้ตั้งแต่ช่วง 9 โมงเลยนะคะจนถึง 19 นาฬิกาเลยหรือว่าใครนะคะที่อยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนโทรมาที่ 1623 หรืออยากจะเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆของโครงการก่อนเนี่ยก็คลิกเข้าไปดูได้ที่ www.apthai.com ค่ะส่วนครั้งหน้ายุจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการดีๆที่ไหนกันต่อเนี่ยติดตามได้ทางเพจของ inside2home ส่วนวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ